สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้ฝึกฝนและเรียนรู้ ของเพจ The Search ทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันเข้ามาครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันเข้ามาครับ วันนี้อย่าลืมครับ วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันคืนนี้จะเป็นคืนตัดสินของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ ดังนั้น แนะนำล่วงหน้า Wait and see ครับ Wait and see นะครับ ใครสามารถเคลียร์พอร์ตออกมาได้ก็ออกมา Wait and see ครับ ออกมานั่งจิบกาแฟดูช้างชนกันนะครับ ดูช้างชนกัน ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ เพจของเรามีครูบาอาจารย์นะครับ ดังนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญขอค่าครู 80 แชร์ครับ กดกันได้เลยครับ ใครเข้ามาแล้วใช้นิ้วของท่านครับ กดไปที่หน้าจอโทรศัพท์ครับ แล้วกดตุ่มแชร์ครับ 80 แชร์ครับ เริ่มกดกันได้เลยครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เล่นเกม ทองคำกันสักเล็กน้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมทองคำกันสักเล็กน้อย ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ วันนี้จะเป็นการวิเคราะห์ราคาแนวโน้มของการ Wait and see นะครับ ของการ Wait and see ดังนั้น สมาชิกทุกท่าน เข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ เรามาเริ่มเล่นเกมทองคำกันด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วให้ท่านหลับตาลงครับ ให้ท่านหลับตาลงแล้วจินตนาการตามที่ผมพูดนะครับ แล้วลองจินตนาการดูตามที่ผมพูดนะครับ ท่านหลับตาลงนะ มองแท่งเทียนราคาทองคำครับ มองกราฟราคาทองคำ แล้วจินตนาการว่าตอนนี้ ราคาทองคำ อยู่ที่ 1,900 เหรียญครับ ราคาอยู่ที่ 1,900 เหรียญ ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างนรกกับสวรรค์ครับ อยู่ที่ 1,900 เหรียญ แนวต้านด้านบน กรอบด้านบน กรอบของฟ้าด้านบนอยู่ที่ 1,933 เหรียญ เป็นเส้นขอบฟ้าด้านบนครับ 1,933 เหรียญ ส่วนขอบใต้ดิน อยู่ที่ 1,850 เหรียญ เราจะได้เส้น3เส้นเส้นที่ 1,900 เหรียญ เส้นด้านบน 1,933 เหรียญเส้นด้านล่าง 1,850 เหรียญ ตอนนี้ ราคากำลังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนี้ นะครับ วันนี้นักลงทุนรายย่อยหรือที่เรียกว่าแมงเม่า เขาก็จะเทรดกันอยู่ในกรอบนี้ครับเขาจะเทรดกันอยู่ในกรอบนี้แหละขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในกรอบนี้ แต่เจ้ามือรายใหญ่ เจ้ามือรายใหญ่ครับเขาได้เลือกทางเอาไว้แล้ว เขารอแล้วที่จะเลือกทางและจริงๆแล้วเขาตัดสินใจแล้วครับว่าเขาจะเอาทองคำขึ้นหรือจะเอาทองคำลง เพียงแค่ว่าเราซึ่งเป็นนักลงทุนรายย่อยเป็นแมงเม่าเนี่ยเรายังไม่สามารถรู้จิตใจของเจ้ามือได้ ดังนั้นลืมตาขึ้นครับ ท่านเห็นเส้น3เส้น ทุกท่านเห็นเส้น3เส้นถูกไหมครับเส้นที่1คือพัน เส้นที่1ยังไม่ได้เปิดกราฟครับเส้นที่1คือ 1,900 เหรียญซึ่งเป็นเส้นกลาง แล้วมันเป็นเส้นกลางมานานแล้วนะครับ 1,900 เหรียญเนี่ยราคาขึ้นลงขึ้นลง ผ่าน 1,900 เหรียญมานานแล้ว เนาะ กรอบด้านบนอยู่ที่ 1,933 เหรียญ กรอบด้านล่างอยู่ที่ 1,850 เหรียญ เห็นภาพนะครับมี3เส้นเท่านั้นครับสำหรับวันนี้ แล้วตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้เปิดกราฟครับแล้วตอนนี้เนี่ย เจ้ามือเขาเลือกทางแล้วครับเขาเลือกแล้วว่าเขาจะเอาทองขึ้นหรือจะตบทองลงเพียงแค่ว่าพวกเรายังไม่รู้เราไม่สามารถรู้เขาได้เพราะเขาแค่คิดเขายังไม่ได้ action ดังนั้นแมงเม่าก็จะบินไปบินมาอยู่ภายในเส้น3เส้นนี้ครับโดยมี 1,900 เหรียญเป็นเส้นกลาง ใครที่ติดด้านไหนอยู่ในอดีตที่ผ่านมา ท่านก็ต้องเตรียมตัวแล้วครับสำหรับคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าตื่นมาท่านจะได้เห็นว่าทองคำจะขึ้นสวรรค์หรือทองคำจะลงนรก พรุ่งนี้ตื่นมาเห็นเลยครับมันจะตอบคำถามนี้แต่สำหรับวันนี้คำถามนี้มันยังไม่ได้เฉลยครับ มันยังไม่ได้เฉลยดังนั้น ใคร ที่ติดด้านไหนไว้ วันนี้ครับ TP ไม่มีครับเป้าหมายการทำกำไรไม่มีครับมีแต่ stop loss เท่านั้น ท่านต้องตั้ง stop loss ครับไม่ว่าจะเป็นขาสั้นขากลางขายาวนะครับทุกๆนักลงทุนที่ลงทุนต้องตั้ง stop loss ครับ โดย stop loss ฝั่งขายจะอยู่ที่ 1,933 เหรียญครับ และ stop loss ฝั่งซื้อจะอยู่ที่ 1,850 เหรียญครับ เห็นภาพไหมครับ ถ้าเขาตบเมื่อไหร่ทะลุ 1,850 เหรียญเมื่อไหร่นั่นคือเราต้อง stop loss ครับสำหรับฝั่งซื้อ เข้าใจจุดนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าเขาซื้อดันราคาทะลุขึ้นไปเมื่อไหร่ ฝั่งขายก็ต้อง stop loss ครับที่ 1,933 เหรียญครับ นี่คือจุดที่เราจะต้องยอมนะครับถ้าเราผิดทางในคืนนี้ในพรุ่งนี้เช้าครับเราต้องตั้งข้ามคืนไปเลยครับสำหรับวันนี้ครับ stop loss 2 จุดนี้นะครับ อาจจะห่างไกลนิดนึงแต่มันเป็นจุดสุดท้ายที่คุณจะต้องหยุดพอร์ตการขาดทุนของคุณถ้าคุณผิดทาง สมาชิกเข้าใจจุดนี้กันดีใช่ไหมครับ วันนี้ไม่มี TP ครับไม่มีเป้าหมายการทำกำไรครับวันนี้มีแต่ stop loss เท่านั้นครับหากถูกทาง let profit run ไปเลยครับแต่ถ้าผิดทางท่านต้อง stop loss เข้าใจจุดนี้นะครับวันนี้คืนนี้และพรุ่งนี้เช้าท่านจะเห็นภาพแล้วครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ท่านไม่เห็นหรอกก็มันยังไม่เกิด เข้าใจตรงกันนะครับ stop loss ฝั่งขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ stop loss ฝั่งขายอยู่ที่ 1,933 เหรียญครับ stop loss ฝั่งซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ครับ stop loss ฝั่งซื้ออยู่ที่ 1,450 เหรียญครับ ไม่ว่าท่านจะเทรดเป็นขาสั้น ขากลางหรือขายาวนักลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวทุกๆนักลงทุนครับถ้าผิดทางท่านต้อง stop loss ครับเพราะราคาจะวิ่งไปทางนั้นเมื่อมันทะลุแล้วมันจะไม่กลับมาอีก ในเร็ววัน ในเร็ววันใช้คำว่าในเร็ววันแล้วกันนะครับเมื่อมันทะลุไปมันจะไม่กลับมาในเร็วๆนี้แน่นอน ดังนั้นใครที่ผิดทาง stop loss เท่านั้นที่จะรักษาพอร์ตการลงทุนของท่านได้นะครับ ถึงแม้ท่านจะเป็นนักลงทุนระยะกลาง หรือระยะยาวก็ตามครับ งานนี้ต้องตั้งนะครับ stop loss เข้าใจใครเข้าใจกด5มา1ตัวครับใครไม่เข้าใจกด0ทีนี้เมื่อเราเห็นภาพของราคาในแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่ในวันนี้นะในครั้งนี้ หลังจากที่มันไซด์เวย์รอมานานและเกิดแล้ว ตอนนี้เนี่ยมันได้เวลาของมันแล้วครับที่มันจะต้องเลือกทาง มันจะเลือกทองคำจะเลือกที่จะขึ้นต่อไปทำ new high ทำ all time high ต่อไปหรือจะทำ new low แล้วตบลงไปลึกๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ บางครั้งเนี่ยไอ้เจ้า 1,800 เหรียญมันไม่น่าจะใช่เป้าหมายของเจ้ามือนะครับถ้าเขาจะตบลง เจ้ามือต้องการมากกว่า100เหรียญครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย stop loss ในครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าใครไม่ตั้งใครไม่ action ตามที่บอกท่านผิดทาง ท่านก็ต้องยอมรับชะตาของตัวเองนะครับ เข้าใจจุดนี้นะ โอเคนะ ทีนี้เราไปกันต่อเลยครับ แนวโน้มวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันครับครับ เราก็มาดูครับ เรารู้แล้วว่ากราฟราย week นะครับ กราฟราย week ราคาทองคำรอเลือกทาง กราฟราย month ราคาทองคำรอเลือกทางนะครับ time frame ใหญ่ ไม่ตอบว่าจะขึ้นหรือจะลง แต่บอกว่ารอที่จะเลือกทางอยู่นะครับ ทั้งรายเดือนแล้วก็รายสัปดาห์นะครับ แต่ไอ้ที่มันเคลื่อนตัวอยู่ตอนนี้ก็คือราย day ลงไปนะครับ ที่มันสวิงไปสวิงมาเนี่ย ตั้งแต่ราย day ราย 4 ชั่วโมง ราย 1 ชั่วโมงลงไปเนี่ยมันสวิงไปสวิงมา โดยมี 1,900 เหรียญเป็นแกนกลาง เข้าใจจุดนี้นะครับ เราพูดอย่างนี้มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ 1,900 เหรียญเป็นแกนกลางของการสวิงในครั้งนี้นะครับ และณครั้งนี้ก็ได้เวลาการเลือกของมันแล้วนะครับ การตัดสินใจว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อของทองคำจะเกิดขึ้นภายในคืนนี้ครับ และจะมีผลทันทีพรุ่งนี้เช้าครับ ดังนั้น รายสัปดาห์บอกรอเลือกทาง รายมันบอกรอเลือกทาง เรามาดูราย day ไปด้วยกันนะครับ แต่วันนี้อยากให้สมาชิกทุกท่านออกนอกตลาดและ wait and see ถ้าทำได้ แต่ถ้าใครทำไม่ได้ตั้ง stop loss นะครับ เรามีแค่ 2 ทางเท่านั้นสำหรับวันนี้ ไม่ลงไปคลุกกับมันนะครับ วันนี้ขออนุญาตบอกสมาชิกว่าเราจะไม่ลงไปเล่นกับมันนะครับ เพราะมันจะสวิงรุนแรงมากในวันนี้ผิดทางเมื่อไหร่ ถึงกับชีวิตนะครับ ถึงกับชีวิตอาสันเลยนะฮะ เข้าใจจุดนี้นะราย day เป็นอย่างไร เรามาดูการสวิงในวันนี้ของราย day ครับ ราย day เราดูจาก RSI ก่อนครับ RSI อยู่ที่ 48 จุด บอกให้รู้ว่ารอเลือกทางอยู่ครับ RSI ของราย day Time Frame รายวัน บอกว่าฉันรอเลือกทางอยู่ เพราะนั้นการสวิงในวันนี้ไม่อาจเปลี่ยนแปลง RSI ของราย day ได้แน่นอน เพราะ RSI ของราย day ต้องรอปิดแท่งราย day ซึ่งมันจะปิดคืนนี้ RSI จะไม่เลือกทางครับสำหรับวันนี้ แต่มันจะเลือกพรุ่งนี้ครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ นี่คือราย day บอกอย่างนี้เลยนะครับ เพราะยืนอยู่ที่ 48 จุด ก็คือ 50อะครับ มันก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม วิ่งไปวิ่งมามันก็กลับมาที่เดิม เห็นภาพนะ แล้วตอนนี้เจ้ามือ set zero เรียบร้อยแล้วครับ เจ้ามือได้เซตศูนย์เรียบร้อยแล้วครับ ใครที่จะทำอะไรในวันนี้คิดดีๆนะครับ คิดดีๆนะ RSI รอเลือกทางอยู่ครับสำหรับราย day ไม่มีอะไรวิเคราะห์ต่อครับสำหรับราย day ครับเพราะอะไรครับก็นี่คือกรอบของราย day ครับเราขีดไปเลย 1,933 เหรียญเป็นกรอบบน แบบนี้ครับ แล้วก็กรอบล่างอยู่ที่ 1,850 เหรียญตรงนี้ครับ นี่ก็คือกรอบล่าง ครับวันนี้ราคาอยู่ในกรอบนี้ จนกว่าจะเบรก เข้าใจนะครับแล้วตอนนี้ราคาก็ยืนอยู่ที่ 1,900 เหรียญครับซึ่งทดสอบอยู่ตอนนี้นะครับเราถือว่าราคา 1,900 เหรียญก็คือราคาที่ราคาสวิงไปสวิงมานะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ ขีดมาเลยครับ 1,900 เหรียญจากไหนครับนี่ครับ 1,900 เหรียญนี่ครับ เราจะมี3เส้นครับสำหรับวันนี้ไม่มีเส้นอื่น นะครับไม่มีช้อยอื่นให้เลือกครับเพราะว่าวันนี้เจ้ามือรอครับ รอ action แล้วเจ้ามือรอ action แล้วเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเจ้ามือรอ action แล้วครับเพราะข่าววันนี้เป็นข่าวที่ใหญ่ นะครับดังนั้น break 1,933 เหรียญขึ้นต่อครับ เบรก 1,850 เหรียญลงต่อครับ นี่คือแนวโน้มของราคาทองคำที่จะเกิดขึ้นในพรุ่งนี้เช้าครับ ถามว่าเราจะคาดการณ์มันได้ไหมผมตอบแทนทุกท่านเลยครับว่า คาดการณ์ไม่ได้ครับเจ้ามือเขาไม่ให้เราเดาหรอกถ้าเราเดาเจ้ามือได้เราจะรวยครับ ถ้าเราเดา เจ้ามือได้เราจะรวยนี่คือภาพ ที่ให้จินตนาการกันไปเมื่อสักครู่นะครับ แต่ทีนี้ ในเมื่อมันเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนี้โดยมี 1,900 เหรียญเป็นแกนการหมุนนะครับเป็นแกนการหมุนในครั้งนี้ แล้ววันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วผมไม่อยากวิเคราะห์ต่อเลยครับผมอยากจะจบแต่เพียงเท่านี้ด้วยซ้ำเพราะผมไม่อยากให้สมาชิกเข้าไปยุ่งกับราคาทองคำในวันนี้ นะครับ Day Trade ก็ไม่อยากให้เข้าไปยุ่งครับ ท่านจะเป็นแมงเม่าที่บินเข้ากองไฟครับท่านเดาอะไรเจ้ามือเขาไม่ออกหรอก นะครับเขาจะเอาราคาทองคำขึ้นหรือจะเอาราคาทองคำลงเดาไม่ออกหรอกนะครับ แต่การที่มันจะ เบรกไปแล้วมันจะไปได้แค่ไหน100เหรียญนี่เป็นเรื่องชิวๆมากนะครับเจ้ามือเขาไม่ได้ต้องการกำไรแค่100เหรียญครับการทำ sideway มาต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้นะครับการทำ sideway มาต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้เนี่ยของราย day เนี่ยนะฮะบอกให้รู้ว่าเวลามันเบรกเนี่ย มันต้องเกิน100เหรียญแน่ๆสมัยนี้นะครับ เงินที่ท่วมโลกอยู่ขนาดนี้เนี่ยการเบรกของราคาแนวโน้มใหญ่ๆเนี่ยการทำกำไรของเจ้ามือเนี่ยต้องมีถึง300เหรียญครับ ต้องมีถึง300เหรียญเพราะฉะนั้นการเบรกออกไปนอกกรอบเจ้าสีฟ้า2เส้นนี้เนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยมันต่างกันอยู่ประมาณ80เหรียญเนาะ80เหรียญของการ sideway เนี่ย เทียบไม่ได้เลยนะครับกับการที่ถ้าราคาทะลุไปแล้วมันจะวิ่งไปอีก300เหรียญเป็นอย่างต่ำเนี่ย เห็นภาพใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรอมันเบรกแล้วเราค่อย action เนี่ย มันจะปลอดภัยกว่าไหมครับ รอมันเบรกแล้วเราค่อย action เนี่ย กำไรมากมายนะครับต้อง300เหรียญนะครับขั้นต่ำของการวิ่งของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมานะครับสมัยนี้เงินมันเยอะเนาะเงินมันท่วมโลกเพราะนั้นการวิ่ง300เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องชิวๆมากนะครับสำหรับเทรนใหญ่ๆอย่างนี้ สำหรับการ break trend ใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยดังนั้น การที่ราคาสวิงอยู่ภายใน80เหรียญเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆเองครับ อย่าเอาความโลภมาบังตานะครับสมาชิกทุกท่าน <laughs> ครับ ดังนั้นหลังจากตรงนี้จะเป็นการวิเคราะห์แนวโน้ม ภายในวันนี้เท่านั้นนะครับแต่จะไม่เกี่ยวกับการปิดตลาดแล้วเปิดตลาดในวันพรุ่งนี้เลยนะครับพรุ่งนี้จะออกมาอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับ เกมจะพลิกตัวทันทีนะครับพรุ่งนี้ตื่นมาท่านจะเห็นเกมใหม่ซึ่งไม่ใช่เกมเดิมอีกต่อไปดังนั้นวันนี้คือการวิเคราะห์แค่ภายในวันนี้นะครับเข้าใจตรงกันจุดนี้ก่อนนะครับใครเข้าใจกด5มา2ตัวครับใครไม่เข้าใจกด0อย่าลืมครับระหว่างฟังกดแชร์ค่าครูวันนี้80แชร์ครับทุกท่านอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังกดจ่ายค่าครูนะครับ ครูบาอาจารย์จะได้คุ้มครองเราครับ ไปกันต่อครับ เราไปดูกันต่อที่ราย4ชั่วโมงครับ ราย4ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นราย4ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น เรามานับคลื่นไปด้วยกันครับ เรามานับคลื่นไปด้วยกันครับในราย4ชั่วโมง นะครับราย4ชั่วโมงเกิดอย่างนี้ครับสมาชิกทุกท่าน หลังจากที่มันทำ จุด B ไว้ที่ ตรงนี้ครับ นี่คือจุด B ซึ่งยืนยันไปแล้วนะครับอันนี้ยืนยันแล้วว่า B แน่นอนที่ยังไม่ยืนยันคือ C ครับ C มันยังไม่ยืนยันครับเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ A เนาะอันนี้คือ A นะครับ อันนี้ก็คือ all time high นะครับ อันนี้คือ all time high อันนี้คือ A อันนี้คือ B และตอนนี้กำลังทำ C อยู่ ซึ่ง C ยังไม่ยืนยัน ถามว่า C ยืนยันตรงไหนบ้างหรือยัง ตรงนี้จะเป็น C ใช่ไหม ยังตอบไม่ได้นะครับ ยังตอบไม่ได้ เจ้ามือยังไม่ยอมให้ตอบ เพราะว่าราคาก็ยังไม่ break high ขึ้นไปนะครับ ยังไม่ break high ขึ้นไป high คือพัน high ของ B ก็คือ 1,973 เหรียญ ดังนั้นจากตรงนี้เราก็มานับไปเรื่อยๆครับ <laughs> นับไปเรื่อยๆนะ <laughs> เข้าใจจุดนี้นะ <coughs> เราก็มานับไปเรื่อยๆครับ ไอ้เจ้านี้ก็คือ A แล้วนี่ก็คือ B เล็ก แล้วอันนี้ก็คือ C นะครับ A B C ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็น่าจะทำ X ไปแล้วนะครับ X ตรงนี้ A B C เราก็นับให้มันเป็น X ไปนะครับ เรายังไม่รู้มันคือคลื่นอะไร เราก็นับมันเป็น X ไปก่อนนะครับ แล้วตอนนี้มันก็ลงมาทำอะไรครับ ลงมาทำ A ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปทำ B ที่ตรงนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ลงมาทำ C เห็นภาพไหมลงมาทำ C นี่ครับ C แล้วยังไงต่อครับ พอมันได้ถึงตรงนี้แล้วนับมาถึงตรงนี้แล้ว เราจะทำอย่างไรกับมันต่อครับ มันก็เด้งกลับครับราย4ชั่วโมงเกิด divergence มันก็เด้งกลับเนาะ เราก็ให้เป็นอะไรดีล่ะ ตรงนี้เราเป็นคลื่นอะไรดี เรานับเป็นคลื่นอะไรดีล่ะ สมาชิกทุกท่าน เราก็ยังไม่อยากระบุอะไรลงไปนะครับ เมื่อเราไม่อยากระบุอะไรลงไป เราก็นับให้มันเป็นอะไรสักตัวหนึ่ง อะไรสักตัวหนึ่งนะครับ อะไรสักตัวหนึ่งอะไรก็ไม่รู้แหละ ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ และการเด้งขึ้นมาตรงนี้ก็มา test 1,900 เหรียญอยู่ในเวลานี้ครับกำลัง test 1,900 เหรียญอยู่ทดสอบอยู่นะครับ ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปยืนที่ 1,900 เหรียญได้เนาะดังนั้นในเมื่อมันยังไม่ผ่านขึ้นไป ก็ยังเพิ่งไปคิดว่ามันจะผ่านครับ แต่วันนี้ครับ <coughs> วันนี้ราคาก็จะสวิงอยู่ในกรอบสีฟ้าตัวนี้นะครับ ภายในวันนี้คืนนี้จนกว่าจะมีผลการเลือกตั้งออกมา หรืออาจจะมีการเลือกทางก่อนผลจะออกก็ได้นะครับ เพราะเจ้ามือเขารู้ดีครับ เขารู้หลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเราไม่รู้ เขาจะรอให้ผลการเลือกตั้งออกแล้วค่อยเลือกทาง หรือจะเลือกทางก่อนผลการเลือกตั้งออก อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้ เข้าใจด้วยนะครับ เข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้การเด้งขึ้นมา ถามว่ามันคืออะไร ราย4ชั่วโมงยังไม่ตอบโจทย์ข้อนี้ครับว่ามันคืออะไรการขึ้นมาทดสอบ 1,900 เหรียญมันคือคลื่นอะไรยังไม่รู้ นะครับยังไม่รู้นะครับการขึ้นครั้งนี้มันคือการกลับตัวขึ้นเลยหรือเปล่าก็ยังตอบไม่ได้ เนาะก็ยังตอบไม่ได้หรือเป็นการแค่ rebound ขึ้นมาแล้วลงต่อไปทำ new low ก็ยังตอบไม่ได้ นี่คือจุดซึ่งเจ้ามือวางเกมไว้ดีมากนะครับดันราคามาไว้ที่ 1,900 เหรียญเหมือนเดิม แล้วก็ให้เขย่าเต๋าใหม่อีกครั้งหนึ่ง set zero ครับ set zero เข้าใจครับ set ศูนย์ set ศูนย์ตรงนี้เลยวันตอนนี้นะเวลานี้ราคาได้กำลังเซตศูนย์แล้วนะครับแล้วก็ การวิ่งในวันนี้ <coughs> การวิ่งในวันนี้เนี่ยก็ขอบอกได้เลยครับ ภายในวันนี้ราคาจะวิ่งขึ้นลงอยู่ในแนวนี้แหละครับ ราคาจะวิ่งขึ้นลงอยู่ในแนวนี้แหละครับ นะครับเมื่อวิ่งขึ้นลงเสร็จมันจะเบรกขึ้น หรือมันจะเบรกลง ก็ต้องมารอดูกันครับ มันจะเบรกขึ้นหรือมันจะเบรกลงก็ต้องมารอดูกันครับการสวิงในกรอบ 1,900 เหรียญตรงนี้เนี่ยจึงเป็นจุดให้แมงเม่าได้เข้ามา action กันด้วยความเพลิดเพลินนะครับท่านอาจจะ สนุกกับการทำกำไรเป็นรอบเป็นรอบภายในวันนี้และคืนนี้แล้ว ถ้าท่านถูกทาง ก็โชคดีไปเมื่อมันเบรกเมื่อท่านผิดทาง ก็อาจจะน้ำตาตกในนะครับนี่ก็คือกรอบในการ เคลื่อนตัวของราคาในวันนี้ครับ ผมบอกแล้วว่าผมบอกกับสมาชิกไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าอะไรครับ ผมบอกว่า จากเมื่อวานนี้เจ้ามือจะมาคุมทิศทางของราคาสินทรัพย์ทุกประเภท ไม่เว้นแม้แต่ทองคำเจ้ามือก็จะเข้ามาคุมกำหนดทิศทางนะครับจะมาคอยประคับประคองให้เป็นไปตามสิ่งที่เขาต้องการนะครับ แล้ว เมื่อไหร่ที่ถึงเวลาที่เขาจะตัดสินใจ เขาก็จะ ทำให้มันเป็นไปตามทางที่เขาต้องการครับ ดังนั้นวันนี้ จึงขอ จบการวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ไม่ขอวิเคราะห์อะไรมากกว่านี้เนื่องจากว่าแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการรอคอยข่าวใหญ่ในคืนนี้แล้วครับ ส่วนใครอยากลงไป day trade ส่วนใครที่อยากลงไป day trade ก็แล้วแต่ท่านเลยครับฝีมือมีจัดไป นะครับระมัดระวังตัวด้วยนะครับอย่าลืมจุดนี้นะ เข้าใจจุดนี้นะครับ เมื่อเข้าใจจุดนี้แล้วแนวต้านครับแนวต้าน4แนวครับ แนวต้าน4แนวแนวต้านที่1 1,900 เหรียญ ก่อนจะไปแนวต้านตอนนี้แชร์ได้กี่แชร์แล้วครับสมาชิกทุกท่านขอค่าครู80แชร์นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านกด ครูบาอาจารย์จะคุ้มครองเราครับขอให้ทุกท่านกดแชร์จ่ายค่าครูครับ ตามนั้นเลยนะสมาชิก แล้วก็ค่ะมาถึงจุดนี้ใครเข้าใจกด5มา5ตัวครับไม่เข้าใจกด0เข้าใจกด5มา5ตัวครับไม่เข้าใจกด0ครับ แนวต้านมีทั้งหมด4แนวครับสำหรับวันนี้แนวต้านที่1 1,900 เหรียญ แนวต้านที่2 1,910 เหรียญ แนวต้านที่3 1,920 และแนวต้านสุดท้ายซึ่งเป็น stop loss ของทุกๆนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็คือ 1,933 เหรียญสำหรับ ขาเซลล์นะครับ แนวรับมี4แนวครับ แนวรับที่1 1,890 เหรียญ แนวรับที่2 1,885 เหรียญ แนวรับที่3 1,875 เหรียญ แนวรับสุดท้ายซึ่งเป็น stop loss ของฝั่ง ซื้อ buy ก็คือ 1,850 เหรียญครับ แนวต้าน4แนวแนวรับ4แนว ตามนี้เลยครับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ นะครับ หากใคร ไม่สนใจ ราคาในวันนี้ก็ปิดกราฟได้เลยครับปิดคอมพิวเตอร์แล้วไปนั่งจิบกาแฟชิลๆครับนะครับแล้วตั้ง stop loss ไว้เลยครับบนล่างนะครับสำหรับฝั่งขายฝั่งซื้อตั้งเอาไว้เลยนะครับ TP ไม่ต้องตั้งครับวันนี้ ถูกทาง กำไรจะวิ่งมาหาท่านถ้าผิดทาง stop loss ก็จะวิ่งมาหาท่านแทนนะครับเข้าใจจุดนี้เนาะเราจะไม่ยอมให้พอร์ตการลงทุนของเราสูญเสียเกินกว่า stop loss ที่เราตั้ง เข้าใจใช่ไหมครับใครรับ การ cut loss stop loss ได้ถึงระดับไหนก็ตั้งไว้ที่ตรงนั้นครับ การที่ผมกำหนดจุดมาอันนั้นคือจุด deadline สุดท้ายซึ่งบางครั้งถ้าตั้งตรงนั้นน่ะสมาชิกบางท่านก็รับการสูญเสียนั้นไม่ไหวเหมือนกัน เข้าใจจุดนี้นะดังนั้น ตั้ง stop loss ครับแล้ว TP ไม่ต้องตั้งครับปล่อย let profit run ไปเลยครับถูกทาง ท่านจะกำไรมหาศาลแต่ถ้าผิดทาง stop loss ท่านก็โดนกินแทนก็แค่นี้เองครับง่ายๆครับ พอร์ตการลงทุนเราก็ปลอดภัยเห็นภาพใช่ไหมครับ โอเคนะ วันนี้ทำ2อย่างครับ1 ตั้ง stop loss ตามที่ท่าน รับได้ ตามที่รับได้ของพอร์ตกองลงทุนที่มันยังมีอยู่นะแต่ถ้าใครพอร์ตว่างอยู่ผมยินดีด้วยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรครับปิดคอมพิวเตอร์จะได้ไม่เครียดครับแล้วไปจิบกาแฟชิลๆไปวันหนึ่งเลยครับวันนี้ทั้งวันชิลไปเลยครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้ง stop loss เสร็จแล้ว TP ทำไมไม่ตั้งเราปล่อย let profit run ไปเลยครับถ้ามันทะลุไปตามทางที่เราถูกต้อง เราจะได้กำไรมหาศาลครับเพราะฉะนั้นเราตั้งแต่ stop loss พอครับสำหรับวันนี้ฝั่งซื้อตั้ง stop loss ข้างล่าง ตามที่รับได้นะครับตามที่พอร์ตการลงทุนของท่านรับได้ฝั่งขายตั้ง stop loss ที่ข้างบนตามที่พอร์ตการลงทุนของท่านรับได้รับไหวตรงไหนตั้งตรงนั้นครับ นะครับแล้วปล่อย let profit run เลยครับเข้าใจจุดนี้นะถูกทางกำไรมหาศาลผิดทางก็แค่โดนกิน stop loss แค่นี้เองครับง่ายๆครับหลักการในการเทรดวันนี้มีเท่านี้เลยครับ โอเคนะครับสมาชิกทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับทุกท่าน รักษาตัวเองให้ดีนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับโอเคนะทุกท่านสวัสดีครับ